เดี๋ยวจะเล่นแบบเมาๆวันเนี้ย ไม่ได้เล่นตามสคริปต์เลยหรอก ขอบคุณมากนะขอบคุณน้องๆทุกคนมากขอบคุณพี่น้องเรา ไม่ใช่ว่าสนุกอย่างเดียวต้องมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบด้วยเออ
ดูดูพลเมืองดีนะ ก็เดี๋ยว ตอนนี้ก็เออผมไม่รู้ยังไงครับตอนนี้ผมเดินนั่งน้องนำผมจะยืนไหวหรือเปล่า โอเค
เพลงเราไปจะร้องที่เพลงฝนตกที่หน้าต่างนะครับ
เพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ ได้ยินพี่ใหญ่ไหม ได้ยินใช่ไหมครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค เพื่อนๆครับวันนี้ วันที่เอ่อเที่ยงคืนนะ วันที่ 7 สิงหาเป็นวันอะไรครับเพื่อนๆครับ
วันละพีวันละพี
เป็นวันที่ผู้ชายคนนี้จุติออกมาบนโลกนี้ครับมาเป็น ร็อกแอนด์โรลของประเทศไทยนะครับวันนี้ ผมก็อยากจะ ขออนุญาตเพื่อนๆในที่นี้ทุกคนนะครับ ช่วยกัน เอาอย่างร้องเพลงวันเกิดเลย ให้เสกสรรสุขพิมายครับ Happy birthday to you. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. เอาเราด้วยกันครับเพื่อนๆครับ Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ไอ้เหี้ยกูร้องเพี้ยนที่ไหน โอเค โอเค ก็ตอนนี้มี ผมไม่แน่ใจคุณมีเสียอ้ำนะครับเป็นเพื่อนกันแล้วก็มีที่ ผู้บริหารของที่นี่นะครับคุณ
ครับก็ขอให้พี่เสกมีความสุขมากๆนะครับผมอ้ำ ซี แอล โหลนะครับรักพี่เสกมากนะครับ
นะครับนะ
ก็ขอให้ พี่เสกมีความสุขมากๆนะครับ
เดี๋ยวให้ให้ให้แขกรับเชิญเราไปครับเข้าแล้ว พี่เสกครับ
ครับ
ตอนนี้ พี่เสกก็สี่สิบแปดแล้วนะอายุสี่สิบแปดแล้ว
แก่มาก
เป็นไงครับ อย่างน้อยความรู้สึกทางเพศยังมีอยู่นะครับพี่
ขอดื่มกันทุกคนนะครับใช่ ใช่ ใช่ เอาดื่มดื่มดื่ม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ
ผมไม่รู้จะเล่นเพลงใดต่อเลยเนี่ยรู้สึกว่าเขินๆยังไงก็ไม่รู้
พิเศษพิเศษ ร้องเพลงพิเศษเลยร้องเพลงพิเศษให้แฟนๆนะผมจะได้ขออนุญาต แดกเหล้าให้หนึ่ง
ในสคริปต์มันใจสั่งมา
ให้เอาก่อนจะมาเอาเพลงอะไรก็
ใจสั่งมาก่อนแล้วกัน
อ่ะมันขอกินเหล้าก่อนแล้วกัน
เอาเพลงนี้ก่อนแล้วกันนะครับใจสั่งมา
ส่งเสียงดังๆให้กับโลโซหน่อยวะ คืนนี้ใครยังไม่เมายังไม่เมาส่งเสียงดังหน่อยได้ไหม ยังไม่เมาส่งเสียงหน่อยวะ ยังไม่เมายังไงส่งเสียงหน่อยวะ ด้านหลังยังไงด้านหลังยังไส่งเสียงหน่อย